ไทยได้มีบัญชาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการเพื่อสนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพล โดยให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์ 6 เรื่องได้แก่ 1. ยาเสพติด 2. การค้ามนุษย์ 3. การครอบครองและพกพาอาวุธปืน 4. การพนัน 5. ติดตามและเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพล และ 6. สถานบันเทิง และสถานบริการ เพื่อนำนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดตั้งชุดเฉพาะกิจระดับอำเภอ โดยพร้อมปฏิบัติการตลอด 24 ชั่วโมง 2. จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ เพื่อบูรณาการการทำงาน แจ้งข่าวสารและรายงานผลการปฏิบัติให้จังหวัดทราบอย่างใกล้ชิด 3. อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมีความพร้อมในการเปิดปฏิบัติการคิกออฟพร้อมกับทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นโยบายนี้เน้นย้ำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดสิ่งผิดกฎหมาย ตรวจตราหาข่าวยา ครับ